เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ TOYOTA Camry ครับรถสวยหรูราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองไปครับเที่ยวครับใช้งานเดินทางสบาย ช่วงล่างแน่นนิ่มนะครับ นั่งสบายเบาะปรับไฟฟ้าด้วยครับคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าด้วย ภายในสวยครับ เกียร์ออโต้ แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดไล่ไม้ครับสวยหรู วี ไอ พี มีแอร์แบ็กด้วยแผงพวงมาลัยแผงคอนโซลไม่แตกหัก หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบไมล์เพียง สองแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเอง เครื่องดีครับเดินนิ่งเรียบไม่มีกระตุกห้องเครื่องเดิมสะอาดคันหน้าบางๆไม่มีชนหนัก ภาษีหกเก้าครับเล่มเอกสารต่างๆมีให้ครบมีม่านหลังด้วยครับคันนี้ ยางอะไหล่ก็มีให้ เอาไปขับใช้งานคุ้มๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับคันนี้อยู่พระรามห้า นนทบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ